สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคลิปวิดีโอสอนทำสไลม์ วันนี้พี่จะมาสอนทำเป็นสไลม์ไข่ดาวค่ะ สไลม์ไข่ดาวนี้ก็มีส่วนที่เป็นไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมและอุปกรณ์ที่ต้องมีกันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ชามผสมสองใบ สำหรับทำที่เป็นส่วนไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะคะ แล้วก็กาวข้น ที โอ เอ แล้วก็โลชั่นนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ โลชั่นที่มันเป็นเนื้อสีขาวนะคะ ตัวนี้มันจะทำให้สไลม์มีผิวนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ อ่า อีกตัวหนึ่งก็คือวิปโฟมล้างมือคิเรอินะคะ ตัวนี้จะใช้คู่กับน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เรนูนะคะ ซึ่งจะทำให้ส่วนผสมของสไลม์เนี่ยเกาะตัวกันเป็นเหนียวๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้สารบอแรกซ์เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือสีผสมอาหารค่ะ เลือกใช้สีเหลืองนะคะ สำหรับเอาไว้ทำส่วนที่เป็นไข่แดง เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำส่วนที่เป็นไข่ขาวกันก่อนนะคะ เริ่มแรกก็เทกาว ที โอ เอ ลงไปค่ะ อันนี้ใช้ประมาณสามช้อนนะคะ กะเอาแล้วกันเนาะ อ่า นี่นะคะกาว หลังจากที่เทกาวเสร็จแล้วก็เติมเนื้อโลชั่นเข้าไปค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ประมาณ สองสาม บีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้จะทำให้สไลม์มีเนื้อนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนเข้ากันเสร็จแล้วก็บีบโฟมคิเรอิลงไปค่ะ ตรงนี้ใช้ไปประมาณ สามสี่ บีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้จะทำให้ได้สไลม์ที่เนื้อฟูยิ่งขึ้นค่ะ นี่พอคนให้เข้ากันสังเกตนะคะ ว่ามันก็จะเป็นแบบวิปโฟมนิดๆนะคะ ส่วนที่เป็นไข่ขาวไม่ต้องใช้สีผสมอาหารนะคะ อ่า อันนี้ส่วนที่เป็นไข่ขาวอาจจะเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวเราตักแบ่งใส่อีกชามนึงนะคะ ไว้เพื่อทำเป็นไข่แดง ตักส่วนผสมไปประมาณ ช้อนหนึ่งน่าจะโอเคแล้วนะ อ่า ไข่แดงเอาเท่านี้นะคะ นี่ส่วนของไข่ขาวเอาเท่านี้ นี่ส่วนของไข่แดง จากนั้นก็ผสมน้ำยาล้างแว่นลงไปค่ะ น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะ พูดผิด ประมาณสามช้อนนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ อ่า พอคนเสร็จแล้วจะเห็นว่ามันเริ่มเกาะตัวกันเป็นเหนียวๆแบบนี้แล้วนะคะ คนต่อไปค่ะน้องๆ จริงๆ ถ้าน้องอยากจะได้เหนียวๆหรือว่ายืดๆนะคะ ก็ใส่ ใส่ไอตัวน้ำยาคอนล้างคอนแทคเลนส์เนี่ยค่ะ ไปตามใจชอบเลยนะคะ อ่า นี่ส่วนผสมก็เข้ากันได้ดีแล้วนะคะ นี้มาดูส่วนผสมที่จะต้องทำของไข่แดงกันนะคะ ตะกี้เราแบ่งไว้แล้วนะคะ หนึ่งชาม ทีนี้ก็จะหยดสีผสมอาหารลงไปนะคะ สีเหลืองนะคะ หยดนิดเดียวนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ อ่ะ ประมาณหนึ่งหยด พอหยดแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะใช้น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ อันนี้ส่วนอันนี้เรามีน้อยนะคะ เราก็ผสมลงไปแค่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เทลงไปเลยหนึ่งช้อน นี่ค่ะ คนเลย นี่นะคะ เริ่มได้สไลม์ที่มีเนื้อเหนียวแล้วนะคะ คนให้เข้ากันเช่นเคยค่ะ พี่ลืมบอกส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นทางเลือกนะคะ อันนี้คือ Johnson Baby Oil ค่ะ ตัวนี้จะช่วยให้สไลม์ไม่ติดมือนะคะน้องๆ ทีนี้เราก็ได้ส่วนไข่แดงละพักไว้ก่อน กลับมาทำไข่ขาวใหม่ ไข่ขาวเพิ่ม เพิ่มส่วนที่เป็น Baby Oil เข้าไปนะคะ น้องๆ หยดไปเลยค่ะ สามสี่ หยด อุ๊ย ติดมือละ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ อ้ายมือเลอะสีเหลืองแล้วอะขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะคะ กลับมาแล้วนะคะ มาสไลม์มาปั้นเล่นกันเลยค่ะ ตะกี้เราผสม baby oil ลงไปนะคะ มันก็จะไม่ติดมือแล้วนะคะ เอามันนวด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 นะ อันนี้ใส่เยอะไปนิดนึง <laughs> แน่ ได้สไลม์ที่เหนียวยืดใช้ได้เลยนะคะ ลองจับมายืดดูนะ นี่ สไลม์ของเราเป็นสีขาวเลย ทีนี้ก็เอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ มันอาจจะเยอะไปนิดนึงเนาะ แบ่งออกมั่งก็ได้นะ นะ หาภาชนะมาวางก่อนนะ อุ๊ย นี่ จัดใส่จานเลย แผ่ให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นไข่แดง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใส่เบบี้ออยล์ลงไปค่ะ ใส่เบบี้ออยล์ลงไป สองสามหยดเช่นกันนะคะ จากนั้นก็เอามานวดค่ะ ใช้มือนวดเลยนะคะ อ่า เหนียวยืดใช้ได้นะคะ จากนั้นเราก็เอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นส่วนไข่แดงนะคะ เริ่มกลมยังเอ่ย อ่า มันไม่กลมอ่ะ ขอกลมอีกนิดนึงนะ แน่ พอคิดว่ากลมดีแล้วนะคะ ก็เอามาวางไว้บนไข่ขาวตะเกียค่ะ แปะลงไปเลยค่ะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็กดมันลงนิดๆนะคะ แน่ เพียงเท่านี้ก็จะได้แล้วค่ะ สไลม์ไข่ดาวนะคะ เป็นไงบ้างคะ เหมือนไหมเอ่ย จะรับไข่กี่ฟองดีคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามชม อ่า สไลม์สูตรใหม่ๆนะคะ จาก Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man?